ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ คนนี้ใช่เลยซาฮาเผยชื่อกุนซือเหมาะคุมแมนยูมากที่สุด ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หลุยส์ ซาฮาอดีตศูนย์หน้าทีมแมนยูไนเต็ดออกโรงเชียร์ให้ผีแดงทาบซีเนดีน ซีดาน อดีตโค้ชทีมเรอัลมาดริดมาคุมทัพในซีซั่นหน้า พร้อมตั้งความหวังที่จะเห็นปอล ป็อกบาอยู่รับใช้สโมสรต่อไป ผีแดงกำลังพิจารณาถึงผู้จัดการทีมที่จะมารับช่วงต่อจากราล์ฟ รังนิกซึ่งจะหันไปรับบทที่ปรึกษาของสโมสรหลังจบซีซั่น และจากที่สื่ออังกฤษเผยมี 4 ตัวเลือกสุดท้ายซึ่งประกอบไปด้วย เมาริโซ โปเชติโน นายใหญ่เปียเช เอริก เทนฮาก กุนซืออาแจ็กซ์ หลุยส์ เอริเก้ โค้ชทีมชาติสเปน และคูเลนโลเปเตกี กุนซือทีมเซบีย่า อย่างไรก็ดีแม้จะไม่มีซีดานอยู่ในโผแต่ซาฮาก็มองว่ากุนซือชาวเมืองน้ำหอมเหมาะที่กอบกู้ผลงานให้กับโรงละครแห่งความฝัน ผมคิดว่าเป็นเรื่องยากที่จะเลือกกุนซือคนใหม่ของแมนยูไนเต็ดแต่ในฐานะที่เป็นคนฝรั่งเศสผมคิดว่าซีดานเหมาะสมที่สุด อดีตหัวหอกผิวสีเปิดปากเมื่อ 26 มกราคม บางทีแมนยูไนเต็ดอาจจะต้องมีข้อเสนอที่ดึงดูดมากกว่านี้เพื่อโน้มน้าวเขา ผมไม่รู้เหมือนกัน สำหรับผมซีดานเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุด ในฐานะผู้จัดการทีมเขาสามารถพัฒนาความมั่นใจของนักเตะบางคนได้ และมองดูสิ่งที่ซีดานประสบความสำเร็จได้เลย ทั้งในฐานะผู้จัดการทีมและนักเตะ เขามีฝีมือในการพัฒนานักเตะหนุ่มเช่นกัน ผมชอบผลงานเขา สิ่งที่เขาทำน่าทึ่งมาก บางทีอาจมีเรื่องเดียวที่ทำให้เขาไม่มีชื่ออยู่ในลิสต์ เพราะเข้าใจกันว่าเขาสื่อสารภาษาอังกฤษได้ไม่ดีพอ แต่เขารู้ภาษา อย่างที่ผมบอกการสื่อสารเป็นเรื่องสำคัญสำหรับผู้จัดการทีมทุกคน เพื่อที่นักเตะจะเข้าใจแท็กติกและปรัชญาของเขา หากเขาไม่รู้สึกสะดวกที่จะสื่อสารเป็นภาษาอังกฤษ มันก็อาจจะเป็นเหตุผลเพราะมันเป็นเรื่องที่สำคัญ บารมีของเขาพูดแทนตัวเองได้ เขามีคุณสมบัติเช่นกัน แต่บางครั้งมันอาจไม่มากพอ ผมไม่อาจพูดแทนซีดานได้ แต่ถ้าเขาได้คุมทีม ผมก็รู้สึกมั่นใจว่าเขาจะประสบความสำเร็จ พร้อมกันนี้ซาฮายังหวังว่าป็อกบาจะต่อสัญญากับผีแดงด้วย และเรียกร้องให้มิโนไรโอล่าเอเย่นของเขาเลิกกระตุ้นให้ดาวเตะเฟรนช์แมนย้ายทีมได้แล้ว หากเขาต้องการต่อสัญญาผมก็อยากให้เขาใส่ใจถึงทีม และฟอร์มของตัวเองโดยไม่ต้องไปฟังเอเย่นที่ต้องการให้เขาย้ายทีมในอนาคต ผมอยากเห็นเขาแฮปปี้เพราะเมื่อเขาแฮปปี้เขาก็จะเป็นนักเตะที่น่าทึ่ง โรแบร์โต้ มันชินี่เทรนเนอร์ทีมชาติอิตาลีเป็นอีกตัวเลือกสำคัญที่จะได้นั่งเก้าอี้ผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์นี้จากการเปิดเผยของฟาบริโซ โรมาโนนักข่าวชื่อดัง จริงๆแล้วมันชินี่ก็ไม่ใช่คนอื่นคนไกลในวงการลูกหนังอังกฤษ เพราะเขาเคยนำแมนซิตี้คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกของสโมสร แถมยังนำอิตาลีผงาดคว้าแชมป์ยูโร 2020 ขณะเดียวกันยังช่วยทัพอัสซูรี่ได้เล่นเพลย์ออฟเพื่อคว้าตั๋วไปเล่นฟุตบอลโลก 2022 ที่ประเทศกาตาร์ปลายปีนี้ แมนยูไนเต็ดจะยอมปล่อยตัวเจสซี่ ลินการ์ดปีกความเร็วสูงให้กับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดยืมตัวในช่วงตลาดซื้อขายนักเตะรอบ 2 เดือนมกราคม หากสาลิกาดงยอมรับ 3 ข้อเสนอของทัพปีศาจแดง ลินการ์ดส่อแววหมดอนาคตในทีมโอลด์แทฟฟอร์ดเป็นที่เรียบร้อย จากการที่ฤดูกาลนี้เพิ่งได้ลงเล่นให้ทีมไปเพียง 14 นัดในทุกรายการ แถมยังไม่เคยได้เป็นตัวจริงในลีกเลยแม้แต่นัดเดียวจากการลงเล่น 9 เกม ส่งผลให้เจ้าตัวตกเป็นข่าวเกี่ยวกับการย้ายทีมอย่างหนัก ก่อนหน้านี้มีการระบุว่านิวคาสเซิลอยากจะยืมลินการ์ดซึ่งจะหมดสัญญาหลังจบซีซั่นนี้ไปใช้งาน แต่ต้องล้มเลิกแผนล่าตัว เพราะแมนยูไนเต็ดเรียกเงินค่ายืมตัวสูงเกินไป อย่างไรก็ตามเบื้องลึกไม่ใช่แค่เรื่องยืมตัวเท่านั้น เพราะเดอะมิเรอร์รายงานเพิ่มว่าแมนยูไนเต็ดตั้งเงื่อนไขถึง 3 ข้อในการยืมลินการ์ดและถ้านิวคาสเซิลยอมรับได้ก็จะปล่อยตัวให้ทันที สำหรับเงื่อนไขเหล่านั้นได้แก่ค่ายืมตัวที่นิวคาสเซิลต้องยอมจ่ายจำนวน 6 ล้านปอนด์ นอกจากนี้ผีแดงยังต้องการให้พวกเขาจ่ายค่าเหนื่อยนักเตะจำนวน 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ตลอดช่วงที่เหลือของซีซั่นและโบนัสพิเศษหากลินการ์ดช่วยทีมรอดตกชั้น ทั้งนี้เดอะเทเลกราฟสื่อดังอีกเจ้าในเมืองผู้ดีรายงานว่าลินการ์ดไม่พอใจกับท่าทีของต้นสังกัดอย่างมากที่ยังไม่ยอมปล่อยออกจากทีม โดยมองว่าพวกเขาไม่ได้ให้ความเคารพต่อตนเลย ทั้งที่ตนอยู่ช่วยทีมมาเป็นเวลามากกว่า 2 ทศวรรษ สื่อจากประเทศอิตาลีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพร้อมพิจารณาปล่อยอเล็กเตเลสหากได้รับข้อเสนอไม่ต่ำกว่า 13 ล้านปอนด์ ฟูลแบ็กทีมชาติบราซิลยึดตัวจริงของปีศาจแดงได้สำเร็จในยุคของราล์ฟ รังนิกขณะที่ลุค ชอต้องพักรักษาตัวจากอาการบาดเจ็บ แม้แข้งวัย 29 จะเป็นตัวจริงไปแล้ว 8 นัดนับตั้งแต่กุนซือชาวเยอรมนีเข้ามากุมบังเหียนเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมา แต่คาดกันว่ารังนิกไม่ได้มองเตเลสเป็นอนาคตระยะยาวของสโมสร และพร้อมปล่อยตัวหากได้รับข้อเสนอที่เหมาะสม อินเตอร์มิลานได้สอบถามถึงความเป็นไปได้ที่จะดึงเตเลสจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดซึ่งได้คำตอบว่ายูไนเต็ดพร้อมปล่อยหากได้ค่าตัว 13 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ดีรายงานว่ายูไนเต็ดจะไม่ปล่อยยืมแข้งรายนี้เป็นอันขาดและพร้อมขายขาดหากได้รับข้อเสนอก่อนเดดไลน์ ยูไนเต็ดเพิ่งปล่อยอ็องโตนี่ มาร์กซิยาลให้เซบีย่ายืมตัวจนจบซีซั่นนี้ขณะที่ยังไม่มีความแน่นอนเรื่องอนาคตของดอนนี่ ฟานเดอเบกและเจสซี่ ลินการ์ด มีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดท็อตแนมฮอตสเปอร์และวูฟแฮมตันสนใจคว้าตัวเจ้าปานินยาไปร่วมทัพภายในเดือนนี้โดยสปอร์ติ้งลิสบอนยอมลดราคาลงจากช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาถึงครึ่งหนึ่งเลยทีเดียว แข่งวัย 26 ตกเป็นข่าวกับทีมในพรีเมียร์ลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาหลังทำผลงานได้ยอดเยี่ยมและเป็นกำลังสำคัญพาลิสบอนคว้าแชมป์ลีกฤดูกาลก่อนซึ่งเป็นครั้งแรกในรอบ 19 ปีของพวกเขา ทว่ายอดทีมจากแดนฝอยทองเรียกร้องค่าตัวใกล้เคียงกับค่าฉีกสัญญามูลค่า 60 ล้านยูโรทำให้มิดฟิลด์ทีมชาติโปรตุเกสยังอยู่กับต้นสังกัดต่อไปในซีซั่นนี้ ล่าสุดได้ขอรายงานว่าลิสบอนยอมลดค่าตัวของปาลินญาแล้วโดยพวกเขาพร้อมปล่อยออกจากทีมหากได้ราคาเพียง 30 ล้านเท่านั้น รายงานระบุว่าปีศาจแดงไก่เดือทองและหมาป่าอาจจะเป็นจุดหมายถัดไปของปาลินยา แม้อาเลติโกมาดริดและเซบีย่าก็หวังคว้าตัวไปร่วมทัพด้วยเช่นกัน แต่เชื่อกันว่าแข้งรายนี้สนใจย้ายไปค้าแข้งในแดนผู้ดีมากกว่า ฤดูกาลนี้ปาลินยาลงสนามรับใช้ลิสบอนไปแล้วทั้งหมด 25 นัดพร้อมทำไป 3 ประตู โดยเขายังเหลือสัญญากับต้นสังกัดถึงปี 2026 โรม่าของโชเซ่ มูรินโญ่เป็นอีกทีมที่หวังจะคว้าตัวเอริก ไบยี่เซนเตอร์แบ็กของปีศาจแดงไปร่วมทีมในตลาดหน้าหนาว หลังจากที่ก่อนหน้านี้เอซีมิลานเพิ่งจะส่งคำร้องสอบถามเกี่ยวกับค่าตัวของแข้งชาวไอวอรี่โคสต์รายนี้มา ข่าวจากฟุตเมกาโต แม้จะเพิ่งปล่อยตัวมาร์กซิยาลไปแต่แมนยูไนเต็ดก็ยังหวังที่จะหาที่ลงให้กับอามัดเดียโลตัวรุกดาวรุ่งให้ได้ก่อนเส้นตายของตลาดเดือนมกราคมเจ้ามาถึง ข่าวจากเมน เอเย่นของบูบากากามาร่ากองกลางโอลิมปิกมาร์เซย์ทราบถึงความสนใจจากแมนยูไนเต็ดแล้วแต่กระนั้นยังไม่มีการยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการมาคล้ายๆกับกรณีของเดนิส ซากาเรียข่าวจากเมนบรูโน่พิมพ์ข้อความผ่านอินสตาแกรมเครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตว่าเพื่อนเอ๋ยความสัมพันธ์ของเราทั้งในสนามและนอกสนามจะเป็นสิ่งที่พิเศษอยู่เสมอฉันขออวยพรให้นายโชคดีกับช่วงที่เหลืออยู่ของฤดูกาลนี้นะไปฉายแสงที่นั่นเลยพวก @martial_9 บรูโน่อวยพรมาร์กซิยาลให้ไปรุ่งกับเซบียา ถึงเวลาโชว์ของมาร์กซิยาลแจ้งเหตุผลเลือกซบเซบียา สัญญายืมตัวของผมกับเซบียามีอายุตลอดช่วง 5 เดือนข้างหน้าหรือจนถึงจบฤดูกาลแต่คุณไม่มีทางรู้หรอกว่ามันจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างในอนาคตซึ่งเราก็จะต้องรอดูกันต่อไปผมอยากมาเซบียาก็เพราะท่านมอนชีและชูเลนโลเปตกี ผมมาอยู่ที่นี่เพื่อลงเล่นและต้องการแสดงให้เห็นว่าผมสามารถทำอะไรได้บ้างมาร์กซิยาลเจ้าของเสื้อเซบียาหมายเลข 22 กล่าว ปัจจุบันมาร์กซิยาลเหลือสัญญากับแมนยูไนเต็ดถึงสิ้นเดือนมิถุนายนปี 2024 มาร์กซิยาลยิ่งประทับใจสโมสรใหม่ของเขามากขึ้นไปอีกเนื่องจากในงานเปิดตัวอย่างเป็นทางการที่สังเวียนแข้งรามอนซานเชสปิดขวนเมื่อคืนวันพุธที่ 26 มกราคมเซบีย่าได้ทำเรื่องเซอร์ไพรส์เขาด้วยการนำวิดีโอของโรนัลโดอดีตศูนย์หน้าทีมชาติบราซิลหนึ่งในไอดอลของดาวเตะเฟรนช์แมนมาเปิดให้เขาดู สวัสดีมาร์กซิยาลสบายดีไหมยินดีต้อนรับสู่ลาลิก้าและเซบีย่านี่คือสโมสรใหญ่ในสเปนและเป็นสโมสรใหญ่ในยุโรปอดีตดาวดังทีมเรอัลมาดริดอินเตอร์มิลานและบาร์เซโลนาเปิดปากผ่านวิดีโอ พวกเขามีแฟนบอลที่เหลือเชื่อและเล่นได้อย่างน่าตื่นตาตื่นใจฉันขออวยพรให้นายโชคดีและหวังว่าเราจะได้พบกันในไม่ช้าโชคดีนะ ทั้งนี้เจ้าของฉายาโล้นทองคำซึ่งสอยตะข่ายได้ 414 ประตูจากการค้าแข้ง 616 นัดเป็นหนึ่งใน 2 ไอดอลที่มาร์กซิยาลชื่นชอบ จากที่เขาเคยเผยผ่านเว็บไซต์ของแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2008 ฮีโร่2คนของผมเป็นชาวบราซิลทั้งคู่โรนัลดินโญ่และโรนัลโดเพราะทั้งคู่มีเวทมนต์ที่เท้า มาร์กซิยาลตามรอยหาดีลยอดแย่ของแมนยูหลังหมดยุคเฟอร์กี้ นับตั้งแต่ที่เซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันประกาศวางมือคุมแมนยูไนเต็ดไปนั้นสโมสรก็ทุ่มเงินคว้าสตาร์มาเสริมทัพมากมายซึ่งมีทั้งประสบความสำเร็จและล้มเหลวไม่เป็นท่าจนกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรเลยทีเดียว อ็องโตนี่ มาร์กซิยาลกองหน้าชาวฝรั่งเศสเพิ่งจะกลายเป็นเคสล่าสุดที่ถูกยกให้เป็นดาวดับไปเรียบร้อย หลังต้องตกเป็นตัวสำรองของทัพปีศาจแดงตลอดหลายปีหลังสุดจนตัดสินใจย้ายไปอยู่กับเซบีย่าด้วยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลนี้ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ดาวเตะวัย 26 ปีคืออดีตดาวรุ่งที่ได้รับการจับตามองมากที่สุดนับตั้งแต่ย้ายมาจากโมนาโกตั้งแต่ปี 2015 ในยุคของกุนซือหลุยส์ฟานกัลก่อนที่เจ้าตัวจะมีผลงานที่ drop ลงไปจนกลายเป็นส่วนเกินของทัพปีศาจแดงในที่สุด อย่างไรก็ตามย้อนไปก่อนหน้านี้มีดาวดังหลายรายที่ย้ายมาแล้วไม่สามารถแจ้งเกิดได้กับแมนยูไนเต็ดจนต้องย้ายออกไป 5 อังเคล ดีมาเรียหนึ่งในนักเตะที่แฟนบอลปีศาจแดงคาดหวังสุดๆหลังได้เข้ามาสวมเสื้อหมายเลข 7แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในการเซ็นสัญญาที่เลวร้ายของสโมสรก่อนอยู่ได้แค่ปีเดียวเท่านั้น ปีกทีมชาติอาร์เจนตินาย้ายจากเรอัลมาดริดมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2014 โดยค่าตัว 59.7 ล้านปอนด์แต่ก็เจอทั้งปัญหาไม่มีความสุขในแดนผู้ดีฟอร์มแย่บาดเจ็บและติดโทษแบนก่อนที่จะต้องย้ายไปอยู่กับปารีสแซงต์แชร์กแมง 4 อเล็กซิส ซานเชสหากพูดถึงท็อปการเซ็นสัญญาที่ย่ำแย่ที่สุดของสโมสรเชื่อว่าแฟนผีหลายคนต้องนึกถึงดีลนี้เป็นอันดับต้นๆหลังจากดาวยิงชาวชิลีได้รับการคาดหวังจากแฟนๆไว้สูงลิบในการเข้ามาเป็นสตาร์คนใหม่ของทีม หลังเจ้าตัวทำผลงานได้อย่างร้อนแรงกับอาร์เซนอลและย้ายเข้าสู่โรงละครแห่งความฝันในตลาดหน้าหนาวปี 2018 พร้อมกับได้ค่าเหนื่อยสูงถึง 450,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ อย่างไรก็ตามผลงานของอเล็กซิส drop ลงไปอย่างน่าใจหายทำได้เพียง 2 ประตูจากการลงเล่น 12 เกมในลีกช่วงครึ่งฤดูกาลหลัง แถมฤดูกาลถัดมายิงได้เพียง 1 ประตูจาก 20 เกมก่อนจะถูกขายขาดไปให้อินเตอร์มิลานในเวลาต่อมา 3 เมมฟิส เดปายปีกดาวรุ่งชาวดัตช์ได้รับการยกย่องอย่างมากสมัยอยู่กับ PSV ไฮโฮเฟนแต่ก็ดับสนิทเมื่อย้ายมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดแต่กลับมีผลงานที่ย่ำแย่จนมีเวลาอยู่กับทีมแค่ 18 เดือนเท่านั้น ปีศาจแดงยอมจ่ายเงิน 25 ล้านปอนด์ดึงเดปายมาร่วมทีมเมื่อปี 2015 และเจ้าตัวก็มีโอกาสได้สวมเบอร์ 7 ด้วยแต่ล้มเหลวไม่เป็นท่าก่อนต้องอำลาโรงละครแห่งความฝันไปอยู่กับโอลิมปิกลียงในเวลาต่อมา 2 บาสเตียน ชวายสไตเกอร์ไม่รู้เกิดอะไรผิดพลาดถึงทำให้ดาวเตะชาวเยอรมันผู้ที่คว้ามาแล้วทั้งแชมป์โลกและแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถึงไม่ประสบความสำเร็จที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ฟานเกาดึงชวายนี่มาจากบาเยิร์นเมื่อปี 2015 ด้วยค่าตัว 14.4 ล้านปอนด์แต่กองกลางจอมเทคนิคไม่สามารถเค้นฟอร์มเก่งและเจอปัญหาบาดเจ็บรบกวน ชวายสไตเกอร์ต้องอำลาปีศาจแดงไปในปี 2017 โดยตัดสินใจโยกไปหากินในลีกสหรัฐกับสโมสรชิคาโกไฟร์ 1. มอกการชไนเดลิน กองกลางชาวฝรั่งเศสได้รับการคาดหมายว่าจะเข้ามาเป็นรอยคีนคนใหม่ แต่สุดท้ายก็แจ้งเกิดไม่ได้ จนต้องย้ายไปกับเอเวอร์ตันในเวลาต่อมา ชไนเดลินทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมให้กับเซาท์แฮมป์ตันจนปีศาจแดงต้องควักเงิน 25 ล้านปอนด์ดึงมาร่วมทีมในปี 2015 อย่างไรก็ตามชไนลินได้โอกาสลงเล่นไปแค่ 32 นัดเท่านั้นในช่วง 2 ซีซั่นกับยูไนเต็ดก่อนโดนปล่อยให้ท็อฟฟี่สีน้ำเงินในเดือนมกราคม 2017 ก่อนอื่นขอขอบคุณเว็บไซต์กีฬารับข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ สามารถแอดเพื่อนได้ที่ใต้คลิปครับ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ